มาจ้ามาทำกับข้าวเช่นเคยนะคะ <coughs> วันนี้ก็มาทำกับข้าวให้ดูเช่นเคยจ้าวันนี้จะทำ หมูสับยัดไส้ เต้าหู้พอง อันนี้เต้าหู้พองเราล้างน้ำสะอาดแล้วนะคะแล้วก็พักให้สะเด็ดน้ำซะก่อน แล้วก็เราจะตัดเอาตรงปลายมันออกนิดนึงแล้วก็ เอาข้างในเนื้อมันออกมานะคะข้างในเนื้อ เราก็จะใส่ไปกับหมูสับนี่เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเดี๋ยวเราจะใส่ไส้หมูลงไปในนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็จะมีอันนี้เป็นหมูสับ นะคะแล้วก็มีเต้าหู้พองเศษเต้าหู้พองนะคะใส่ลงไป แล้วก็มีอันนี้ทำสับไว้เรียบร้อยแล้วหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เห็ดหอมสับนะคะ ต้นหอมซอยแครอทสับนะคะใส่ลงไปในนี้เลยจ้าใส่ลงไปเลยนะคะ ตามด้วยไข่ไก่1ฟอง ไข่ไก่1ฟอง พริกไทย พอประมาณนะคะพริกไทยนะคะประมาณนี้ จากนั้นก็จะใส่น้ำตาลสัก1ช้อนชา น้ำตาลสัก1ช้อนชานะคะ ตามด้วย ผงคนอนิดหน่อย จะใส่ผงคนอหรือจะใส่รสดีก็ได้นะคะ เราก็จะเลือกใส่รสดีแล้วกัน ใส่รสดีนิดนึงนะคะรสดี ประมาณครึ่งช้อนชา ใส่ซีอิ๊วหน่อยนึง ซีอิ๊ว อันนี้เราก็จะมีซอสเราจะไม่ผสมเยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะทำซอสเป่าฮื้อราดหน้าเข้าไปนะคะ อันนี้คือซอสเป่าฮื้อนะเราจะเอาไปทำเสร็จแล้วจะเอาไปนึ่งเสร็จแล้วทำซอสตัวนี้ซอสเป่าฮื้อนะคะแล้วก็ราดลงไปนะคะ โอเค ใส่ซีอิ๊วลงไป สัก1ช้อน 1ช้อนประมาณนี้นะคะ1ช้อนเล็กๆนะคะ ตามด้วย น้ำมันงาเล็กน้อยใส่น้ำมันงาเล็กน้อยนะคะ เครื่องไม่มีอะไรมากมายจ้ะ ก็แค่นี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเรามีซอส เป่าฮื้อใส่ถุงมือก่อนนะคะ ขยำก่อน ขยำคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันก่อนนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน คิดว่าทำไม่หมดนะ เพราะว่าเต้าหู้เราไม่เยอะเต้าหู้แค่นิดเดียว คลุกเคล้าอันนี้ให้เข้ากันก่อน ถ้าทำไม่หมดก็เก็บไว้เอามาทอดได้นะคะ เอามาปั้นทอดได้จ้ะ ถ้าปั้นทอดแล้วทอดก็ใส่ แป้งไปนิดนึงใส่แป้งข้าวโพดไปนิดนึงแล้วก็ปั้นทอดได้เลยนะคะ โอเคจ้าประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราจะมาใส่ไส้แล้วจ้ะ ประมาณนี้นะคะ เราจะมายัดไส้ละ โอเคยัดไส้แล้วเราจะใส่ในนี้นะคะใส่ในนี้ เดี๋ยวยัดไส้ก่อนจ้า ใช้มือเลยนะคะ ใส่เข้าไปในนี้ ยัดเข้าไปให้เต็มเลยจ้า ประมาณนี้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ยัดเข้าไป ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ อันนี้ไส้ทำยังไงเอาออกได้เอา เราใช้ ตอนที่ยังไม่ตัดใช่ไหมล่ะมันเป็นลูกๆอยู่ใช่ไหมล่ะมันยังไม่เป็นรูเราใช้กรรไกรเนี่ยตัดลงไปตรงปลายมันอะตัดลงไปแล้วทีนี้ก็ใช้กรรไกรอะตัดข้างในแล้วก็เอาไส้มันออกนะคะ โอเคมาทำต่อเลยจ้า ถ้าซื้อเต้าหู้พองก็ซื้อแบบชิ้นใหญ่ๆหน่อยนะคะ ชิ้นใหญ่ๆหน่อย อันนี้ไปหาดูแล้วตลาดได้แค่ไซส์แบบนี้ เอาไซส์ใหญ่หน่อยนะคะจะได้ใส่ไส้ได้เยอะ ใส่ได้ประมาณนี้ก็โอเคแล้ว ใส่ไส้ไม่ได้เยอะ เหลืออีก4อัน เสร็จแล้วก็จะเอาไปนึ่งประมาณ15นาทีนะคะ เอาไปนึ่ง15นาที15นาทีก็ใช้ได้แล้วจ้า15นาทีก็สุกแล้วนะคะ โอเค ทำไม่หมดนะคะ เพราะว่าเต้าหู้พองไซส์นี้เล็กไปหน่อย โอเคได้ประมาณนี้จ้ะ ได้ประมาณนี้นะคะ นี่จ้ะ เสร็จแล้วเราเอาไปนึ่งนะคะ มาจ้าน้ำเดือดแล้วนะคะ เราจะใส่ลงไปนึ่ง15นาทีโอเค มาจ้ะครบเวลาแล้ว โอเค เวลาแล้วนะคะ โอเคยกลงก่อนเดี๋ยวจะมาทำซอส แล้วก็เปลี่ยนจานเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอเปลี่ยนใส่จานนี้นะคะ โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยจ้ะ เราจะใส่น้ำไปนิดนึงก่อน ใส่น้ำไปนิดนึง จากนั้นไม่ต้องรอ ใส่ซอสเป่าฮื้อลงไปเลย ใส่ซอสเป่าฮื้อลงไปเลยนะคะ เราจะใช้ซอสเป่าฮื้อไม่เยอะเท่าไหร่ ถ้าใส่เยอะเดี๋ยวจะเค็มนะคะ สัก2ช้อน 2ช้อนประมาณนี้นะคะ รอให้เดือดก่อนเราจะใส่แป้งเปียกเข้าไปนะคะ เราจะใส่แป้งเปียก เดี๋ยวเราให้ร้อนก่อน มาจ้าเดือดแล้วเดือดแล้ว ใส่แป้งเปียกลงไป แป้งเปียกนะคะ ทำให้มันออกเหนียวเหนียวสักหน่อยนึง นี่นะคะ ให้ออกเหนียวเหนียว ใส่ไปก็คนไปนะคะเราต้องดูก่อน เราต้องดูความเหนียวนะคะ ใส่นิดนึงพอดีโอเค เดี๋ยวประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นก็ราดไปเลยจ้าปิดไฟโอเค แล้วก็ราดลงไปในนี้เลยนะคะ ราดลงไปเลยนี่แบบนี้ นะคะ จากนั้นตามด้วยต้นหอมซอย โรยเข้าไปนะคะแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสรรพจัดเสิร์ฟได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยสวยงามมากเลยจ้ะ วันนี้นำเสนอเมนูนี้นะคะ ง่ายๆเลยจ้าขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ